ก็คือผมมาจะมาแสดงความบริสุทธิ์ใจครับผมว่าผมไม่ได้ทำคือเขาบอกว่าเขาบอกว่าผมไปขอคืนดีใช่ไหมครับคือผมไม่ได้ขอคืนดีเขานัดให้ผมไปเจอเองนัดแต่วันนั้นคือเหมือนเขาแบบหลอกอะไรผมสักอย่างคือแบบ ให้ผมมาไปรอรออยู่ที่นึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอเขาผมก็เอะใจว่า เขาต้องออกไปไหนแน่ๆเลยเขานัดเราออกมาแล้วแต่ว่าสักพักหนึ่งเขาบอกว่าให้เราอะไปรอที่อื่นก่อน จนผมต้องแบบ แอบไปอะครับผมก็แอบไปที่หน้าบ้านเขาแสดงว่าเขาไม่อยู่บ้านแต่เขาบอกว่าเขาอยู่บ้านผมก็เลยโทรหาเขาว่าเนี่ยผมอยู่หน้าบ้านแล้วไหนบอกอยู่บ้านไงผมก็ถามเขาปกติครับดีๆแต่ว่าในข่าวคือเขาบอกผมว่า ผม ไปโวยวายไปโวยวายหน้าบ้านไปบีบแตรไปบีบแตรใส่ที่หน้าบ้านผมคุยอารมณ์ดีอยู่แล้วผมอารมณ์แบบปกติอยู่แล้วครับผมผมก็ถามว่า คือเหมือนแบบว่าเราก็ไม่ได้สนใจอ่ะคือเราก็คุยของคนของเราเราก็มีคนของเราที่คุยเขาก็มีคนของเขาผมก็ถามเขาว่าอ้าวนัดออกมาแล้วนี่ไปหาคนอื่นมาหรออะไรเงี้ยผมก็แบบกวนๆเขาเขาแบบผมก็จับไม่ได้ผมก็ขับรถออกไปตามปกติไปกับเขาเขาก็ไปกับผมตามปกติผมก็พูดแต่เรื่องเนี้ยประเด็นอย่างเงี้ยเขาก็จนเขาแบบว่าโมโหเขาบอกว่าไม่ได้ไปด่าจนขึ้นด่าผม ด่าผมเรื่อยๆแต่ผมเป็นคนที่แบบกวนนะครับคือแบบว่าพอผมโดนด่าผมจะนิ่งผมจะหน้าแบบ ด่ามาเหอะหูทนลม เขาแบบคือเหมือนเขาหมั่นไส้ผมอะเขาก็จะถีบผมถีบเลยนะครับขาขวานี่ยกขึ้นมาถีบเลยเพราะผมเป็นคนขับคาดเบลต์ด้วย ถีบผมเงี้ย
เขาเขาเป็นคนทำร้ายร่างกายเราก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผมถีบผม ถีบผมจิกหัวผมดึงลงมาดึงลงมาเหยียบ ดึงลงมานะครับแต่ว่าเหยียบผมอย่างนี้เลย เหยียบหัวผมเล่นๆเลยเหยียบหัวจิกดึงนู่นดึงนี่อย่างนี้เลย
ในระหว่างที่เราขับรถ
ใช่ครับเมื่อวานผมขับรถแต่ผมคือมีสติผมเอาเท้าขวาเหยียบเบรก เท้าขวาตีข้างๆก่อนนะครับตีเข้าข้างๆแล้วผมก็เหยียบเบรกขาขวาแต่ Toyota บี บี เนี่ยคือเบรกมือมันจะอยู่ข้างๆตรงเบรกครับผมก็เลยเอาเท้าซ้ายอ่ะกันเอาไว้คือแบบว่าผมจะได้มี เหยียบได้ทันทีอ่ะผมก็จะกันไว้ผมจะตบเขายังไงผมโดนอย่างนี้ผมโดนตบทุกที่นะผมโดนแล้วผมอ่ะจับมือเขาให้เขาหยุดจับมือฝั่งฝั่งฝั่งขวาจับแบบนี้แล้วก็ดันตัวเขาออกแล้วผมบอกว่าถ้าทำแบบเนี้ย ทำแบบเนี้ยคืออาจจะลดความได้อาจจะตายได้แต่ถ้าอยากตายอ่ะโอเคโตก็จะขับไปเรื่อยๆนะถ้าอยากทำก็ทำอีกถ้าตายก็ตายด้วยกันสาเหตุที่ทะเลาะกันคือพอไปบ้านอ่ะผมเจอ ผมรู้ว่าเขาไปหา คนคนหนึ่ง แล้วคนคนนั้นคือทักมาหาเขาพอดี ผมก็บอกไหนอ่ะแล้วบอกว่าไม่ได้ไปหาใครและนี่อ่ะคืออะไร ผมก็พูดแล้วจนเขาแบบจนผมรู้ความจริงอ่ะเขาก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเลิกยุ่งกับคนนี้ก็ได้ โต๊ดก็ไปเลิกยุ่งกับคนนี้สิเราจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมคือผมไม่ได้หึงเลยผมผมจับมือเขาครับผมยอมรับผมจับมือเขาฝั่งขวา ผมจับมือเขาแล้วผมก็ดันดันตัวเขาอย่างนี้นะครับคือให้เขาหยุดแล้วไม่ได้มีการทำร้ายกันผมไม่เคยทำร้ายผู้หญิงผมทุบผมทุบยังไงถ้าผมทุบจริงๆอ่ะหน้าเขาไม่เป็นรอยแบบน้อยๆขนาดนั้นนะครับตามจริงหน้าแตกแล้วตรงนี้จมูกดั้งหักแล้วที่ผมบอกเหยียบหน้าเหยียบหัวเขา ทุบเขาเตะเขาป่านนี้ขาหักแขนหักผมจำได้คือแขนขวาเขารอยเดียว คือสิ่งที่ผมจับผมอาจจะจับแน่นไปก็ได้เพราะผมจับแล้วผมก็ดันตัวเขาอย่างนี้แต่รอยอื่นผมไม่รู้ผมได้ฟังครับผมก็ดูไปบางเรื่องผมก็ตลกนะบางเรื่องผมก็รู้สึกว่าแบบ ผมรู้ว่าเขาเป็นคนนิสัยยังไงอะคือตำรวจเรียกผมก็รับผมก็ไป ครับผมรับทราบข้อกล่าวหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่เขากล่าวหาผมมาเลยคือผมอาจจะแจ้งแจ้งความเท็จใช่ไหมครับแต่ว่ามันแจ้งความเท็จไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันต้องไปสู้กันในศาล แต่ว่าในศาลเนี่ยต้องใช้หลักฐานสู้กันแต่ผมก็มีหลักฐานของผมเยอะเหมือนกันเขาดูหมิ่นผมครับผมแจ้งความว่าดูหมิ่นผมว่าผมเป็นคนแบบนั้น แบบที่เขาบอกว่าตอนช่วงท้ายที่เขาพิมพ์ลง Facebook อะครับว่าผมเป็นคนที่ ไม่ดีหลอกเงินผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับผมดูหมิ่นให้ผมเกิดความเสียหายอันนี้ผมอยากพูดมากเลยว่าแฟนเก่าคนไหนที่ inbox ไปหาเขาอะให้แสดงตัวออกมาเลยแล้วก็มานั่งคุยกับผมเลยว่าผมเคยทำแบบนั้นหรือเปล่าคือถ้าเขาจะไกล่เกลี่ยผมก็ไกล่เกลี่ยด้วยครับไม่ได้ติดต่อครับเหมือนเขาก็ ดิ้นรนหาหลักฐานอยู่ ผมเห็นแล้วครับ กล้องวงจรปิดผมบอกได้เลยว่า เขามีแค่ตอนที่ผมขับเข้าไปก็ขับออก เพราะเขาบอกว่าเขาอยู่บ้านถ้าแถลงอีกรอบนึงใช่ไหมครับผมงัดหลักฐานมาเลย ผมงัดหลักฐานงัดคลิปงัดภาพมาให้ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นเลย แล้วผมจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นเลยผมจะให้ทุกคนดูและคิดตามเองเลยว่า มันเป็นยังไง